Piper Perri คือดารานักแสดงหนังผู้ใหญ่ สาวชาวอเมริกันในวัย 25 ปี ที่มาพร้อมกับเสน่ห์มากล้น ในแบบที่แตกต่างออกไปจากดาราร่วมวงการหลายๆ คน เพราะโดยส่วนใหญ่เธอจะได้รับบทเป็นน้องสาวหรือลูกสาวค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆ และด้วยเหตุผลที่ทำให้เธอนั้น ได้รับบทบาทในลักษณะนี้อยู่จนคุ้นชินตาแล้วนั้น คงเป็นเพราะเธอมีรูปร่างที่ดูเล็กมาก เมื่อเทียบกับดาราหนังคนอื่นๆ บวกกับน้ำเสียงที่สดใส ที่ทำให้แอบรู้สึกว่าเธอนั้นดูอ่อนกว่าวัยไปมากพอสมควรเลย รูปร่างและขนาดของ Piper Perri Piper มีส่วนสูงอยู่ที่ 147 เซนติเมตร น้ำหนักเพียงแค่ 37 กิโลกรัมเท่านั้น สัดส่วนของเธอนั้นคือ 32 คัพเก 2434 เกี่ยวกับผลงานของ Piper Perri จากข้อมูลที่มีในวงการหนังผู้ใหญ่นี้ แม้ว่า Piper Perri จะไม่ค่อยได้รับรางวัลอะไรก็ตาม แต่ผลงานของเธอก็เป็นที่ชื่นชอบ มีความน่าดูและน่าจดจำเสมอ โดยในปัจจุบันเธอสามารถขึ้นไปอยู่อันดับที่ 47 ของเว็บไซต์หนังผู้ใหญ่สีส้มดำ ซึ่งทำยอดวิวรวมในเว็บดังกล่าวของเธอไปได้สูงกว่า 323 ล้านวิว Piper Perri เคยได้ให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตส่วนตัวของเธอว่า เธอนั้นได้เสียพรหมจรรย์ไปตอนอายุ 13 ปี ก่อนที่เธอจะเริ่มเข้าสู่วงการหนังผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวในวัย 19 ปี เมื่อปีคริสต์ศักราช 2014 และเพียงไม่กี่ปีหลังจากนั้น เธอก็เริ่มที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุที่ว่า จากการที่เธอสามารถสวมบทบาทการแสดงได้อย่างสมจริง และเสน่ห์และลีลาบนเตียงของเธอเองก็ถือว่าไม่แพ้ดารารุ่นพี่ในวงการหลายๆ คนเลย